สวัสดีครับ เราจะมาติดตามชีวิต คนขี้เซากันนะครับ ก็เดี๋ยวก่อนอื่นไปหลบหลังเสานู่นก่อน เขาจะออกมาจากร้านซื้อขนมครับ นะ ก็นี่คืออาการนะครับ ใครเป็นอาการก็โอ้โห ไม่ดีมากเลย เราต้องหลบเขาก่อนครับ เขาจะออกมาเป็นเสื้อเบนเทนนะครับ อุ๊ยต้องหลบครับเขากำลังจะไปซื้อขนมกันครับ เฮ้ยเดี๋ยวขอไปหลบบ้านเพื่อนกันแล้วกัน ครับ และอย่าไปทำอย่าไปเป็นคนขี้เศร้ากันนะครับ เพื่อนจะไม่รักเอานะเออแบบผมอะกวนตีนเฮ้ยต้องรอครับต้องรอรอโอกาสเหมาะครับ เขายังไม่เดินออกมาจากร้านครับ ก็รอไปเฮ้ยเขาออกมาแล้วครับก่อนเลยเห็นไหมครับ นู่นนะครับ เดี๋ยวขอตัดคลิปก่อนแป๊บนึงอะไรเป็นไร เป็นไรมึงอะเจอสามดาวเหรอไอ้สัสนะไม่มีเลย
เขาบอกว่าออกไม่ได้เลย
อ้าวทำไมอ่ะ
ไม่กูไม่ให้ออกเลย
อ้าวซึ่งจะเล่นอะไรกันดีอ่ะ
ไม่รู้
เออเหมือนกัน
กูรู้มึงอัดอยู่
ไม่ได้อัด
ให้กูดู
ไม่ใช่ ไม่ได้อัด
ว่าเอามึงต้องมายุ่งกับกู
โอ้ ไม่ได้อัดก็พอ